ลำโพงนะครับเดี๋ยวนี้เรียกได้ว่าเป็นไอเทมที่แทบจะมีกันอยู่ทุกบ้านอยู่แล้ว ซึ่งมันก็มีมากมายหลายราคาเนาะอย่างก่อนหน้าครับก็มีทำคลิปเกี่ยวกับ 5 ลำโพงบลูทูธในงบไม่เกิน 500 บาท กระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเนาะมาคลิปนี้ครับเราอัปเกรดขึ้นมาอีกทั้งราคาแล้วก็คุณภาพเนาะกับลำโพงพกพางบ 2,000 บาท เสียงดังตังน้อยซื้อได้ในปี 2022 ครับจะมีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่ลำโพงตัวแรกเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นลำโพงค่ายน้องใหม่มาแรงแดนมังกร อย่างเจ้า tribit xsound go 2 ครับ ก็จะเห็นว่าไซส์ของมันนะค่อนข้างที่จะเล็กน่ารักนะครับ ขนาดพอดีมือเลย โดยตัวลำโพงนี้นะครับจะให้มาเป็นระบบบลูทูธ 5.0 มีกำลังขับนะครับอยู่ที่ 16 วัตต์เนาะ แล้วส่วนใครเนาะที่เป็นสายไปปาร์ตี้กับเพื่อนเนี่ย ถ้ามีลำโพงตัวนี้สัก 2 ตัวนะ จะพูดเลยว่าสนุกแน่นอนครับ เพราะว่าสามารถที่จะเชื่อมเนาะ2ตัวกลายเป็นระบบสเตอริโอได้อีก นอกจากนี้ครับยังรองรับมาตรฐานกันน้ำ IPX7 ครับ เพราะฉะนั้นเอาไปปาร์ตี้สนุกๆเนี่ยไม่ต้องห่วงลำโพงเลยครับเรื่องของแบตเตอรี่นะเจ้าตัวนี้ก็ทำให้เราตกใจไม่น้อยครับ เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ได้ยาวๆถึง 24 ชั่วโมงครับ นอกจากนี้นะครับใครที่เอาไว้เปิดเพลงอยู่แล้วเกิดสายเข้าขึ้นมาเนาะกดรับผ่านลำโพงได้ครับ เพราะว่าลำโพงตัวนี้เนาะมีไมค์มาให้อีกด้วย
และตอนนี้นะครับเสียงที่เพื่อนๆได้ยินคือเสียงจากไมโครโฟนของลำโพง tribit xsound go 2 ครับ
ส่วนใครนะครับโทรศัพท์ที่ไม่มีระบบบลูทูธอันนี้ไม่ต้องห่วงครับ สามารถที่จะต่อผ่านสาย AUX 3.5 ได้ครับ ในส่วนของโทนเสียงเจ้า tribit xsound go 2 นะครับ เสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะใสเคลียร์นะ เสียงร้องครับจะนำมาด้านหน้าแล้วก็เบสเนี่ยตามมาเนาะแต่ว่าแน่นมากๆเหมือนกันครับ ซึ่งบางคนนะครับอาจจะถามเจมว่าถ้าเอาลำโพงตัวนี้เนี่ยไปเทียบกับ tribit stormbox micro เนาะที่เป็นกระแสดังๆนะ ตัวไหนเสียงจะดีกว่ากัน อันนี้จริงก็พูดได้เต็มปากเลยครับว่าตัวนี้ดีกว่าครับ ราคาอยู่ที่ 1,890 บาทครับ
Hey, Bill, I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and leave with money that's a stick up.
และต่อไปครับเป็นลำโพงพกพารุ่นยอดนิยมนะจากอเมริกาอย่างเจ้า jbl go 3 ครับ ดีไซน์ของมันนะครับเรียกได้ว่าน่ารักน่าหยิบใส่กระเป๋ามากๆเลยครับเนี่ยเป็น body ตัวเล็กพร้อมกับห่วงนะสามารถพกพาไปไหนมาไหนก็ได้ บริเวณด้านใต้นะครับก็จะเป็นยางซิลิโคนเนาะมาเป็นซี่ๆอย่างนี้นะครับสามารถที่จะกันลื่นแล้วก็วางตั้งได้ด้วย ซึ่งก็จะมีสีนะครับให้เลือกถึง 9 สีเลย น่าจะถูกใจใครหลาย ๆ คนครับ เจ้าลำโพงตัวนี้นะครับให้มาเป็นระบบบลูทูธ 5.1 พร้อมระบบกันน้ำกันฝุ่นครับ IP67 เพราะงั้นครับก็เลยจะตอบโจทย์สายท่องเที่ยวหรือว่าสายปิกนิกเนาะที่ต้องการลำโพงตัวเล็ก ๆ เสียงดัง ๆ นะครับพกไปไหนมาไหนก็ได้ ส่วนแบตเตอรี่ของมันนะครับก็สามารถเปิดฟังเพลงต่อเนื่องเนี่ยได้ถึง 5 ชั่วโมงครับก็อยู่ในระดับกลางๆเนาะโทนเสียงที่ได้ครับก็ต้องบอกเลยว่าดีกว่ารุ่นก่อนหน้าเนาะอย่างเจ้าตัว Go 2 เนี่ยอยู่พอสมควรเลยครับรับรองครับว่าซื้อไปไม่ผิดหวังแน่ๆกับราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่ 1,790 บาทครับ
Why am I the only one who's left in the rain with nobody to hold on to? Ooh.
Sing along as they howl and be fulfilled. Oh, many more will come.
และตัวต่อไปครับกับ anker soundcore Flare Mini ที่รอบนี้นะครับไม่ได้มาเป็นสายชาร์จ แต่มาเป็นลำโพงครับที่โดดเด่นมากๆตัวหนึ่งเลยนะ เห็นจากการดีไซน์ครับค่อนข้างที่จะดู modern นะมินิมอลเลยทีเดียวครับดูแบบ clean clean สวยๆเลย มาพร้อมกับไฟ LED 8 ดวงใต้ฐานลำโพงครับและการขับเสียงได้รอบ 360 องศา มาพร้อมกับระบบบลูทูธ 4.2 ครับแล้วก็มาตรฐานกันน้ำนะ IPX7 ครับซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมีลำโพงตัวนี้อีกสักตัวหนึ่งเนาะก็สามารถที่จะต่อเป็นระบบสเตอริโอได้อีกครับและในส่วนของแบตเตอรี่นะฟังได้ยาวถึง 12 ชั่วโมงเลย เสียงของลำโพงตัวนี้นะครับก็ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคชัดเจนดี ส่วนเสียงเบสเนี่ยก็มาลูกใหญ่เนาะแต่ก็ไม่ได้มากจนเกินไปครับก็ถือได้ว่าเป็นลำโพงตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเนาะถ้าเกิดใครจะเอาไปปาร์ตี้กลางคืนหรือว่าตั้งในห้องตอนกลางคืนนะเจมพูดเลยว่าลำโพงตัวนี้เนี่ยของมันต้องมีราคานะอยู่ที่ 1,990 บาทครับ
When the sun goes down and mountain is all blurred out, come on, cross sunny on our tracks.
และลำโพงตัวสุดท้ายครับกับ Dove ที่ไม่ใช่แชมพูแต่คือลำโพงแบรนด์ไทยครับที่เรียกได้ว่าสร้างชื่อมาแล้วนะกับลำโพงรุ่นพี่นะครับในรุ่น Dove Beat ครับมาในรอบนี้ครับส่งลำโพงรุ่นน้องอย่างเจ้า Dove Soundbox Portable ครับดีไซน์ของมันนะก็จะดำดุมาพร้อมด้วยไฟ RGB ครับนี่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะแถมปรับโหมดไฟได้อีกด้วยครับ โดยตัว Soundbox Portable ตัวนี้นะครับก็จะเป็นลำโพงคู่หน้าเนาะยิงไปด้านหน้า ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีซับวูเฟอร์มาให้ครับทำให้เสียงเบสเนี่ยถูกขยายขึ้นลงได้ลึกมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ พร้อมระบบเชื่อมต่อนะครับบลูทูธ 5.1 ครับ เพราะฉะนั้นหายห่วงเลยเรื่องสัญญาณนะครับเสถียรแน่นอน ตามด้วยมาตรฐานกันน้ำ IPX6 ครับ เพราะฉะนั้นครับเอาไปปาร์ตี้กึ่มๆน้ำสาดเก๊กฮวยหกใส่เนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับ ไม่ต้องห่วงเจ้าตัวนี้เลย แบตเตอรี่ของเจ้าตัวนี้นะครับก็ฟังเพลงได้ค่อนข้างนานครับ เปิดเพลงได้ต่อเนื่องถึง 9 ชั่วโมงครับ ในส่วนของเสียงลำโพงเจ้าตัวนี้นะครับกลางแหลมเนี่ยจะพุ่งไปด้านหน้าใสเคลียร์ชัดเจนทุกคำครับ ถือได้ว่าเป็นลำโพงตัวหนึ่งที่สายปาร์ตี้เนาะเวลาไปตี้กับกลุ่มเพื่อนเนี่ยน่าจัดมากๆเลยครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,490 บาทครับ
We will keep it steady. We will be the confetti. If we fail, we just reboot.
Don't know what you do, but you make me feel fine. And you can't deny we are not just killing time. You should let me know if you want this true.
และนี่แหละครับคือลำโพงพกพางบ 2,000 เสียงดังตังน้อยซื้อได้ในปี 2022 ครับ เดี๋ยวเจนจะสรุปสั้นๆให้อีกสักทีหนึ่งเนาะ ถ้าถามเจนว่าลำโพง 4 ตัวนี้เนี่ยตัวไหนคุ้มสุดนะครับ เจนยกให้เป็นเจ้า tribit xsound go 2 ครับ เพราะว่าเสียงของมันเนี่ยถึงใจที่สุดในกลุ่มนี้แหละ หรือใครที่เป็นสายปาร์ตี้นะครับต้องการลำโพงเปิดเพลงดังๆเนี่ยก็แนะนำให้เป็นเจ้า Dope Soundbox Portable นะครับตัวเนี้ยเปิดเพลงแบบดังขี้แตกขี้แตนเลย หรือใครนะอยากได้ลำโพงสวยๆ ประดับห้องนะครับ มีไฟ RGB ก็ต้องตัวนี้เลยครับ กับ anker soundcore Flare Mini เนาะและสุดท้ายครับ สายพกพาเนาะจะเป็นตัวไหนไปไม่ได้ครับ กับเจ้า jbl go 3 ครับ พกพาเนี่ยเสียงเนี่ยดีและดังเกินตัวไปมาก ๆ เลยครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเจนจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ช่อง description ด้านล่างเลื่อนลงไปดูได้นะ บางตัวนะครับ ราคาเนี่ยโปรโมชั่นจะถูกกว่าที่เจนพูดในคลิปนี้อีกนะครับ ส่วนใครนะครับที่กำลังมองหาลำโพงจัดโต๊ะคอมไม่รู้จะเลือกตัวไหนนะ เจนก็เคยทำคลิปไว้ครับกับ 7 ลำโพงจัดโต๊ะคอมที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดครับอยู่ที่ตัว i ด้านขวามือนี่เองนะ สามารถคลิกไปดูได้เลยครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเรา mercular เพื่อนสนุกทุก hobby ด้วยครับสำหรับวันนี้ผมบัดดี้พี่เจนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเพื่อนๆ